ต <problem> ่นน้ก็ปั่นซีนก็เคยชิแล้วนะพุด้วันดละแสทุกคนเลยเป็นงินไทยกัประมาณ200รนะาั่นเพราะว่าเจ้าวาให้คิปได้ท่เาะเจ้ามาให้คิปได้า้าเอาไว้ให้กินบ้าง ชิ้นกะเอาโกรธเนาะแต่กะเอาเจนูกระแตะแล้วเอ๊ะตัวน่าก็น้อยคิดเดียวถักท่าสบายดีและก็สวัสดีชี่ทานที่ตามรับสมวันนี้กะเนียมันแรงนะถือว่าลงมาต่ป่ากะชิไัยไปเอาซีนหมูอีกทุกคนเลย ว่าอยู่ในบ้านเขาคาหมูแล้วก็ตกพูดขายนะพูดละแสนเดี๋ยวเฮากันได้เฮาไปเอาก็นะคิเลพบพีเชพาพเอาเจ้ากายายแล้วโอ้ประชอมาแต่เช้ามาแต่นันั่นอรอ่รักอเมรกีเพิงเ่งยังไม่ดีหรืออเมรอจาขาละ ตัวเล,ล,ล้นะหมูนะร้านป้าร้านป้ายี่จองแจนมาหอดกาบประสอนเพิ่นมีชาสานีป้าตชาติกินดาวกินดาวแล้วเนาะมาหอดอล้วกันโยอยู่อยู่คนละบอดพ่ยายพี่พบอยู่เหมือนันนะเจ้าชุบเจ้าไปกลแบบนั้นนะสืบทอดโลกมากนั่นพบข่าวอันนะ ก็คือว่าสองโมงบ่บ่ายโมงหรือสองโมงนั่แหละลงพี่เลยมันนี่หลังมันป่ะมันยิงกินหามแล้วเออแล้วว่านั้นซะ

ฉันชันจะเอื่อยๆอยู่แล้วออันวนี้มาสอนเพิ่นเพิ่นเป็นพระโคกันะมาสอ,อน,ออนบอกมาสอน,อนจะเอาจะพูดว่ะสองพูด,อพดโอ้เอาลายแท้เบี้ยมาบออันคันว่าคันนี้ผู้เอาล้ะ มัเลยเอาเอาสองคู่มันีเอายดเอาคู่นึงลงมาตป่ากับไปได้เพื่มากินอยูเ่เฮอนทุกคนเลยก็เลยมาเอาซีนหมูเมือ่เอเฮ็ดโคโก,กินแรงมาผิดพเอาสอมือก่อนมา, <c oughs> มาน,น่งเป็นมันเน่ช่วงนี้เิ่นมาแล้วเิ่นเพื่อไปนะบอสน้ำเน,น้อจ้า พอสีคอยลงจะขึ้นคอยขึ้นจะลงแม่ก็เลยบเต็เจกัอแล้วไไแหไะนถ้าจีบจะขึ้นนำโยอันเพิ่นไอ้พ,พันพุ่งมันพี่น้องไอ้ขอวพักับพาะกนันแล้วคนประชา,ต,า,าต้านมัเรียกว่าสตมาก ทอกระดูกวันนี้นะกระดูกเลยนะจกอนตอนนี้ก็พักซอยชีแล้วทุกคนเิได้มาปั่นนะมันนี้เพอาสอนว่าเป็นคนปั่นนะโอ้ยปั่นรถอะไรปั่นเน่เจ็ด

มานจะปัดนี่แหละอน่ะสามีฮะแกแบบมันอ้อเจ้าจะยิ้แล่าแล้วล่ะปันแล้ปบ่เดี๋ยวนี้ปันละปันในว่วเด้อเผาจิงเข้านี่ปันในว่วเด้อจิงเข้านี่เด้อหนึ่งสองสามีห้าหกเจ็ดแปดเิเอาเลยยแล้วยังเาริ่มนี่ ปันปันมีครบเราผู้ปันนั้นม่ได้ไดี๋ยวมาได้ใจเงินหสองสามดชิิบชิบชองไรช่องรักช่องแล้วทึนก็คืองสามแล้ััหวเนอ ชื่ะนนะนะชิ้นชันชันก็ชันหรอุ่ดีเอาละุ่นจกินดับมนะเชืเพมันก็ไมเช่อเพมัเย็นมดแลจังแล้ตอนนี้มาซอยพุงใส่เลิศทุกนเลยเดคั่นนีเลิศเลยเอาเพื่นนีโม่ด็กว่าเฮ้ยโม่เน่าด็กว่านาไม่น่า น้ำอบหน้าน้ำตาอีพีดน้งประดมาางมา้ก็ฝบ่เขาตนกั่นศีนกะเคยชิรแล้วนะุณมาด้วันนี้ด้อผุดแสนทุกคนเป็นคนไทยครับประมาณสองรอยนะสาปันเพราว่าจ้าาให้คิดได้อือเราว่าจะเาคิดได้ยาเอาว้ให้คินบ้าง ชิ้นกบเฮาโกดเนาะแต่ก็เอาจนูก็แตแล้วเอนูกนีน้อยนี่เออหนน้อัวน่ก็น้อยคิดเลย้าหก โอ้ปะชอนมันเคยได้หมูป่าได้ันปัดเป็นเนาะปั่นได้เนาะเมืนตะปัดนาะเกาสิดตั้เรมหวโพด

เอ็ดเพอเอากระด e ูหมูนี ga, ่บ่เอ็ดเพอนะกระดูกงอย่างนี่บ้กระดูงอนะโอ้ว่าจะเฮ็ดเพออีบ่คับคับนี่นะโอ้ไปกินน้อชาบา่ะ โอ้บาคอนวันเพื่อเอาขอนหมูแล้เนาะอนวด่นะาวชองพูดาได้นิาเดยอทุกคนเลตอนนี้แกพาเดียวเช่ทุกคนเลยเดี๋ยวเอาผาน้ำหลังนะอกลิงเนาะไเก็บไปคอดีกวอยู่มือนี่นี่กล่องนี่เสือพิถาอะไรบบนี้ เอาเดิเอเดิมเดิชื่อเดิพูเร่องเ่ยาเดิี่แลนนั่นะพี่ดคอได้ชมพูดด้อยนะโอ้ลาดีเนาะเราเนาะของงามมีแต่ชิ้นมันมดดฮะขอบใจขอบใจมือมือปลาก่อนขอบใจเดิชอนเดิมมือหาให้กินก็ทุกคนเลยขำเลยนมึงแรกนะถือว่าหอกได้มาหอดเฮิดแล้วทุกคนเด้เดี๋ยวชิดไปปั่นชินก่อนมันนี้นะปั่นอยู่หานเพื่เพราะว่ามีชิ้นติดพร้อมนะ ตอนนี้กบมาเฮิร์ดแล้วกันเธอปลาปันปันเดียวคนละห้าิทุกคนเลยโอ้ลายกระเป๋าใหญ่แท้นนะี่นี่ตับมันนะตับรึงตับมันนะ នេះក៏មានហៅបើលានេះនេះអើຕັດເຄິ່ງອອກກໍໄດ້ເອີນີ້ກໍໄດ້ອືអືຂໍກິນນີ້ນະ ตอนนี้ก็ชิ้นกับปันดีแล้วเราชิได้ขึ้นไปให้กินก็ทุกคนเลยเราชิใหลาบอะไรลาบหมูมานนี่นะ